ล่าสุดหมอดูดังระดับประเทศถึงข่านด่ากูแล้วนะหมอดูดังระดับประเทศรู้สี่สิบไม้กูดูกูอ่านก็ตกใจเหมือนกันนะด่ากูว่าเด็กเมื่อวานซืนกูตกใจมากนะกูก็เลยตอบไปว่าอ๋อมึงก็แก่กะโหลกกะลาเหมือนกันมึงด่ากูเป็นเด็กเมื่อวานซืนมึงก็แก่กะโหลกกะลาพอกันกูบอกแล้วนะอย่ามาด่ากูอย่าให้ต้องถอนหงอกกันงอกมึงเนี่ยมีแต่ความเลวความชั่ว เพราะฉะนั้นอย่าให้เด็กต้องถอนหอกทําตัวเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ให้หน้าเคารพนับถือทําตัวให้เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ให้สมกับครูบาอาจารย์ในการที่มึงสอนมึงทําอย่าเที่ยวตําหนิติติงละลานชาวบ้านไม่ใช่เรื่องของเมืองกูพูดทุกอย่างตามหลักสักจจะความจริงกูพูดทุกอย่างตามหลักคําสอนรดยเจ้ามึงปฏิเสธทุกอย่างในหลักคําสอนรดยเจ้ามึงไม่ได้เอาหลักคําสอนรดยเจ้ามีแต่แอบอ้างเอาคํา ว่าพระพุทธเจ้าอยู่เหนือสุดแต่ทำเดรจฉานวิชาศึกษาแต่ศาสตร์ที่พระพุทธเจ้าปฏิเสธไม่มีอะไรเลยที่มึงสอนออกมาจะเป็นหลักคำสอนของพระศาสดาสัมมาสัพพุทธะแต่มึงมีหน้ามาตีกูด่ากูว่าเป็นเด็กเมื่อวันสื่อศึกษาธรรมะไม่ละเอียดอะออไม่ปฏิบัติตามธรรมไม่มีครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์กูคือพระพุทธเจ้าครูบาอาจารย์กูมีไม่ใช่ไม่มีพระพุทธเจ้า เป็นครูครูพวกมึงมีครูคือพระพุทธเจ้าไม่ใช่ไม่มีอย่ายุ่งวุ่นวายกับกูเลยมึงสู้ความจริงกูไม่ได้หรอกถ้าแน่ก็มาคุยกันถ้ามั่นใจว่าสิ่งที่มึงรู้มันสามารถเป็นเหตุเป็นผลมากกว่าที่กูพูดตามหลักคำสอนจัดได้นะกูจะเอาความจริงไปฟาดหน้ามึงกูจะเอาความจริงไปถอนหงอกมึง เพราะมึงด่าก,กูว่าเด็กเมื่อวันสืร์กูจะเอาความจริงไปตีหน้าความเป็นผู้ใหญ่กะโหลกกะลาแกะกะโหลกกะลาแบบมึงเอาตามนี้นะเดี๋ยวจะหาว่ากูหงอไม่พูดเลยอันนี้กูไม่ได้ตอบโต้หรือไม่ได้อะไรแต่สิ่งที่มึงพูดมันเป็นการสําลอกสันดานความเลวความชั่วออกมาแทนที่จะอยู่ดีๆอยู่สงบสงบเงียบ แต่ดันสำลอกความเลวความทั่วสันดานออกมาคือการกระทำหรือคำพูดคำวาจาของมึงเองคิดดีๆนะจะพูดจะเถียงกับกูคิดดีๆก่อนกูพูดทุกอย่างตามหลักเหตุผลตามหลักสัจจความจริงกูพูดตามหลักสัจจความจริงของสัมมาสัพพุทธะมึงพูดทุกอย่างอยู่บนความเชื่อไม่มีหลักสัจจความจริงแม้แต่ประการเดียวสิ่งที่มึงพูดออกมาเรียกว่าแสงหิ่งห้อย สิ่งที่กูกําลังพูดอยู่เรียกว่าแดดแสงตะวันแสงหิ่งห้อยกับแสงตะวันนะคิดดีๆแล้วด่ากูไม่ได้โพสต์เดียวนะถ้าด่ากูโพสต์เดียวกูจะไม่ว่าเลยเลยอีโพส์ยาวๆอ่ะนะลูกศิษย์สงมให้กูดูกูเฉยๆมากเลยกูไมไ่รู้สึกอะไรเลยกูแค่ตกใจนิดๆกูไม่คิดว่าคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่มีคนน้ำหน้าถือตามากขนาดนี้จะใช้วาจาชั่วหยาบเช่นนี้ในการตำหนิติจริงคนอื่น กูไม่คิดเลยจริงๆตอนแรกกูคิดว่าโพสตเนี้ยจะจบไปนะกูก็เฉยๆมีคนส่งให้กูดูอีกจนกูต้องเข้าไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นหลายโพสต์มากหลายโพสต์มากที่พูดแควะกูอะไรกูสารพัดหลายโพสต์มากเขาพูดถึงใครค้าใครค้าพวกมึงก็สารแนแล้วเกินใครค้าใครค้าสู่รู้สารแนจะต้องรู้ให้ได้ว่ากูด่าใครสารแนจริงๆ กลัวมหาสัจจร์ไทยแลนด์งรู้ป่ะอะไรคุณจะพูดให้มึงฟังนะสิ่งที่กูตลกบกฮามากที่สุดคือทุกวันเนี่ยมึงรู้หรือเป่าว่าคนเนี่ยกลัวกูมากนี่คือสิ่งที่กูแบบมหาสัจจร์มากกลัวกูกลัวคนเนี่ยเนี่ยกูเนี่ยกูเนี่ยแล้วมึงดูสภาพกูนะหัวร้านตัวดำผอมๆกระลองกระลองถือกระโถนใบหนึ่ง นาวุธกลัวกูเนี่ยกลัวกูกลัวเลยมึงดูสภาพากูน่ากลัวไหมเนี่ยมึงดูเอ่เนี่ยถ้ากูทำอย่างเงี้ยกลัวไหมน่ากลัวไหมน่ากลัวมากโคตรน่ากลัวเลยสิ่งที่มหัศจรรย์รู้ไหมใครที่กลัวกูพอดูล่างทรงคนทําพิธีกรรมสะดอกข้อต่อชะตาพระดูดวงพระล่างทรง ถ้าทาพิธีกรรมเสดอขอต่อชะตามึงจะดูเลยนะว่าคนที่เกลียดกูจะอยู่ในเวนี้หมดมันกลัวกูเพราะอะไรรู้ไหมเพราะกูเอาความจริงมาพูดเพราะกูเอาความจริงออกมาประจานเพราะกูเอาความเลวความชั่วออกมาเปิดเผยต่อหน้าทําให้อะไรรู้ไหมทาให้พวกมึงอ่ะลืมหูลืมตาทําทให้พวกมึงหูตาสว่างทําให้พวกมึงฉลาดทําให้พวกมึงรู้ว่าอะไรเป็นกลลวงกลหลอกทําให้มึงรู้ว่าอะไรเป็นความเห็นผิด ทำให้มึงรู้ว่าตามหลักสักจจะความจริงและเหตุผลตามหลักคําสอนพระเจ้าเป็นยังไงมันเลยกลัวก็เลยเริ่มอะไรเริ่มด่ากูเริ่มเกลียดกูเริ่มบูลลี่กูเริ่มแอนตี้กูเริ่มต่อต้านกูแปลกไหมคนที่กําลังขวนขวายในการปกป้องพระศาสนารักษาพระทธธรรมทำให้คนเลิกงมงายไร้สาระปัญญาอ่อนไปตามดวงชะตา ราศีเวทมนคุณใสสะดอกข้อต่อชะตาอาบน้ำมนต์พ่นน้ำหมากเบิดแว้นเวียนเทียนทำพิธีซัดแก่ซัดลำบมูชาไฟแล้วจ่ายเงินจ่ายทองกลัวกูกลัวกูกันน้ำไหลไปดับถึงขั้นล่างทรงจะเริ่มขอดีเบตกูออกทีวีกูไม่กลัวนะกูรับแต่ถึงเวลาต่อหน้านะกูไม่ด่าหรอกกูเอาความจริงไปฟาดอย่างเดียวมึงจำไว้นะกูรู้จักกาลเทศะ เวลากูคุยกับใครไม่ว่าจะเป็นผู้หลับผู้ใหญ่กูยกมือไหว้เขาไม่ใช่ลูกศิษย์กูแม้จะเด็กกว่ากูกูก็ยกมือไหว้มึงจําเรื่องนี้ไว้อย่างหนึ่งใครเกลียดกูกูก็ยกมือไหว้เวลาเจอต่อหน้ากูจะยิ้มแย้มแจ่มใสไม่มีความอาฆาตพยาบาทมาดหลายต่อใครแม้เขาจะเกลียดชังกูขนาดไหนแม้เขาจะรังเกียจรังงอนกูขนาดไหนกูก็ยกมือไหว้เขาและกูไหว้ก่อนด้วยอยู่ต่อหน้ากูจะไม่โกรธไม่เกลียดไม่ด่าไม่อาฆาตาพยาบาทมาดหลาย กูจะสำรวมระวังที่สุดที่จะทำได้กูจะมีหลักเหตุหลักผลหลักเกณฑ์ความสุภาพเรียบร้อยตามฐานะกาลเทศะที่กูต้องอยู่ในบริบทนั้นแต่ในไลฟ์สดกูใส่เต็มกูจัดเต็มเพราะอะไรนี่คือเวทีกูนี่คือสไตล์การสอนกูนี่คือวิธีการแก้ไขความผิดของความเห็นผิดของกูนี่คือการฉะปะชาดในการทําลายออกพวกเดรัจฉานวิชาจะทาลายให้หมด กูบอกแล้วกูเกิดมาเพื่อทําลายล้างทาลายอะไรทําลายกิเลสในใจมึงทําลายอะไรทําลายเดรัจฉานวิชาที่พวกมึงมีความเห็นที่กระยุยกูจะเกิดมาเพื่อทําลายกูจะไล่เอากระโถนเนี่ยทาลายสันดาลชั่วๆเร็วๆของมึงแล้วกูจะไล่ทําลายอีเดรัจฉานวิชาทั้งหมดกูไม่ได้กูไม่ได้ทําลายหมอดูนะกูทําลายศาสตร์วิชาเพราะอะไรมันไม่ใช่สัจจะความจริงดังนั้นเวลากูด่ากู ชี้โทษกูตําหนิ่จริงๆกูไม่ได้ตําหนิ่จริงๆที่ตัวหมอดูกูตําหนิต่อศาสตร์กูตําหนิต่อความเลวความชั่วกูตําหนิต่อพฤติกรรมการกระทําที่เป็นเหตุเป็นปัใจจัยในการทําให้คนมีความเห็นผิดนี่ต่างหากที่กูตําคนที่พูดด่ากูเนี่ยนะหมอดูระดับประเทศเนี่ยบอกว่ากูเนี่ยใช้การโกหกคาโตบอกว่ากูเขาเนี่ยมีคลิปวิดีโอที่กูเนี่ยด่าเขาเอามาให้ดูหน่อยกูฝากไปหน่อยนะ ใครที่รู้ฝากไปบอกหน่อยเอาวิดีโอที่กูด่าเขาไาหมกูดูหน่อยแล้วพูดว่ากูโกโหกคําโตที่กูไม่เคยด่าเขาเอาไหมกูดูหน่อยถ้ามีวิดีโอที่กูด่าเขาจริงๆไม่นับอันนี้นะเพราะอันนี้กูด่าแล้วอันนี้นับไม่ได้นะเพราะกูกาลังด่าอยู่ไม่ต้องนับอันนี้กูหมายถึงก่อนหน้านี้ที่เขาบอกว่ากูเคยด่าเขาไปเอามา